ขณะนี้ท่านกำลังดูนะครับคูโบต้า DC ร้อยห้า เอ็กซ์ นะครับ ฝักง่ายเลยล่ะพี่น้องตัวท็อปของ คูโบต้า ขยับไปร้อยแปดแล้วมั้งพี่พี่น้องจำไม่ผิดนะครับ รุ่นใหญ่เขาแล้วนะครับล้านเจ็ดล้านแปดนะครับแล้วแต่ว่า เชียวแบบใดบัก ตู้แอร์หรือว่าโบตู้แอร์ครับ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทางช่อง YouTube จตุรงค์การเกษตรครับ เอ๋ หนามันกว้าง ขอนำท่านผู้ชมครับ ตน ขั้นแท่หน้าปรับหล่น อยู่กับ DC ร้อยห้าครับ คูโบต้า DC ร้อยห้าครับเมื่อวานเนี่ยหยุดเกี่ยวเพราะว่า รถอีแตนเผาพัง ลูกหมากพัง จังหวะเขาจะช้ากว่า เจ้า DC เจ็ดสิบนะครับ เกี่ยวอยู่ข้างๆกันเนี่ยแหละครับนี่เป็นรถ อา ครับ ของเราก็ ลูกปืนแตกลูกปืน roller แตกเริ่มแล้วนะครับ แต่ว่าอะไรมันหาง่ายเพราะว่า รถเกี่ยวคูโบต้าเนี่ยนี่คือข้อดีของเขาจุดแข็งของเขาครับ เดี๋ยวมันเสียไว้ครับ ฝุ่นหลายพี่น้องผมแนะนำว่าเป็นตู้แอร์ดีกว่า นะครับ ครั้งนี้ ให้ดูเป็นซีรีส์เลยครับ รถเกี่ยว คูโบต้าเพราะว่าตลาดทางนี้นิยมอย่างนี้ครับ เราคือโบไซเนี่ยปิดจมูกเนี่ยเนาะพอเลย เมื่อวานก็ใส่อยู่ผ้าปิดจมูก เออด้วยความที่ มันปากกว้างครับ เพิ่นก็ค่อยๆกินแหละว่าเพิ่นก็บ่ได้กินทีเดียว ขณะนี้ท่านกำลังดูนะครับคูโบต้า DC หนึ่งร้อยห้า เอ็กซ์ นะครับ ฝักง่ายเลยล่ะพี่น้องตัวท็อปของ คูโบต้า ขยับไปร้อยแปดแล้วมั้งพี่พี่น้องจำบ่ผิดนะครับ รุ่นใหญ่เขาแล้วนะครับล้านเจ็ดล้านแปดนะครับแล้วแต่ว่า เชียวแบบใดบัก ตู้แอร์หรือว่าโบตู้แอร์นะครับ ทีนี้ก็ได้ดูอย่างจุใจครับทั้งร้อยห้าแล้วก็ รอบมันจะช้ากว่านะครับแต่ว่าหน้ามันกว้าง กว่า DC เจ็ดสิบ ครับ จบแล้ว เดี๋ยวไปเริ่มงานใหม่ นะครับ เคยถามน้องเขาว่าเอาเร็วกว่านี้ไหมบอกได้แต่ว่าน้องเขาเป็นเจ้าของรถเองครับ เอาติดติดติด เขาก็บอกเวลามันซ่อมมันซ่อมเยอะครับเขาก็เลยต้องใช้ทนุถนอมนะครับเหมือนก็ของเรานะครับก็เพิ่งเปลี่ยนลูก เดี๋ยวเปลี่ยนลูกปืน roller อีกนะครับก็อย่างนี้แหละครับเวลามันมันพังมันพังเยอะครับ เราก็เลยทำแบบเท่าที่มันทำได้ค่อยเป็นค่อยไปดีกว่า แล้วพี่น้อง อ่ะตอนนี้แหละพี่น้องเดี๋ยวตัดต่อ